สวัสดีครับคอหวยฮานอย ทุกคนครับวันนี้ มาลองดูกันอีกตั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เฉียดฉิวอยู่ หลายงวดแล้วเมื่อวานหวยลาวมันเข้าอยู่ที่25ชุด นะครับแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้ตัดมาให้ดูครับ แต่ถ้าไปดูข้อมูลเลข5ตัวนั่นก็จะมี81นะ หวยลาว 81ล่าง ออก81นะ เนี่ยหลัก10มันเป็น70893หลักหน่วย29671ก็จับคู่ก็เป็น71มันผิดที่แต้มครับอาจารย์ ไปใช้แต้มตัดก็เลยหลุดไปเลย วันนี้มาดูนอยดีกว่าครับน่าจะมีข่าวดีแล้วนะ นอย โอเคไปดู ข้อมูลกัน บนนี่057กับ957นะครับ ตัวเดียวชุดเดียว2ตัวตัวนี้นะ57ที่ตัดออกมาเนี่ย ตัดเล่น2ตัว57ด้วยนะ เล่น3ตัวเนี่ยครับ เนี่ยบน ลืมพิมพ์ว่าบนนะแต่ว่ามันเป็นบนนะ ชุดเดียว57ชุดรองก็11 27 51 81มีชุดเก่าด้วยไหม วันนี้วันที่5เมษาครับเดี๋ยวจะดูทั้งหมดนี่ จะคัดเอาอีกสักตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับข้างล่างนี่ แต่ข้างบนนี่แนะนำเด่นสุดแล้วคือ57ลอง11 27 51 81ครับ เอาไปดูล่างกันนะ ล่างนี่2070แล้วก็อย่าลืม เน้นชุด8ชุดด้วย05 07 23 25 75 84นะ อาจารย์ชอบ84นะ84ตัวนี้นะสวยนะครับ ระวังให้ดี84จุดนี้ครับ เดี๋ยวถ้าตัดอีกทีหนึ่งตัดด้วยแต้ม เลขเด่น10หน่วยด้วย ก็จะเหลือ70 07 20 75 84แล้วก็เหลือนิดหน่อยๆอีก ข้างล่างนะ2 4 6 8 10 12 13 ทั้งหมดถ้าเล่นก็18ชุด แยกเป็นเด่นเป็นรองมาให้แล้วนะครับ ตามนี้ ขอให้โชคดีนะครับวันนี้โชคดีโชคดีถูกหวย ฮานอยปกติครับ